ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความยินดีครับกับณัฐสุรศักดิ์นะครับ YouTube กะติดในมาแรงเนาะครับของ YouTube ประเทศไทยแม่นเฮ็ดดีขนาดไหนนะครับถ้าคนมีอคตินำนี่มันกะยังบ่ดีคือเก่าล่ะครับยังข้อความนะครับที่น้องณัฐได้โพสต์ออกมานะครับบอกว่าทัศนคติต่ำถ้าผมมี FC แบบนี้ขอไม่มีดีกว่าครับแล้วกาใต้โพสต์นั่นนะครับข้อความว่ากลัวเพลงไม่ดังเลยต้องเกาะและอ่อนวอนให้น้องอุ๋งอิ๋งมาเล่น เอ็ม วี ให้ถ้าไม่มีน้องอย่าหวังจะติดมาแรงแต่กูไม่ฟังหรอกรอฟังเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องดีกว่าเยอะนี่แหละครับคำพูดจังซี่ล่ะมันบั่นทอนจิตใจมากเด้อครับเด้อถามว่า FC ตัวจริงบ่อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับว่าเป็นหยังคือเว้าแบบนี้บางคนนะครับก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคิดว่าคำพูดแบบนี้บ่แม่น FC น้องหรอกมาอ้างว่าเป็น FC เพื่อปั่นดราม่าอ่านดูก็รู้ถ้ารักน้องคงบ่เว้าแบบนี้แน่นอนกำลังใจให้นะคะน้องณัฐบางคนก็ว่าเหนื่อยใจแทนอ้างเป็น FC แล้วก็มาเว้าแบบนี้แทนที่สิฮักน้องสนับสนุนน้องเป็นหยังคือเว้าแบบนี้ได้ FC น้องบ่มีดอกแบบนี้นี่คือตัวมาป่วนอย่าไปให้ราคาพวกนี้เรียกร้องความสนใจคอมเมนต์ดีๆมันน่าสิเว้าได้แต่เป็นหยังคนพวกนี้มันเป็นโรคประสาทบ่ต้องไปใส่ใจมัน FC คงบ่คิดดอกครับว่าความคิดนี้มันเป็นความคิดต่ำๆแม่นว่าจั่งใดก็ตามเนาะครับเนาะพวกนี้บ่ฮู้ว่ามันหาประโยชน์อิหยังจากความคิดแบบนี้นะครับที่มาโพสต์แบบนี้แทนที่นี่สิเว้าดีๆกว่านี้ก็บ่เป็นแฮงแบบนี้นะครับคนแฮงให้กำลังใจน้องหลายกว่าเก่านะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะน้องณัฐคนเฮานี่พยายามเฮ็ดสิ่งดีๆให้แฟนคลับหรือว่า FC แต่ต้องมาเจอแบบนี้ผู้ใดก็ต้องคิดคือกันล่ะครับ ก็บ่ฮู้บ่เข้าใจนะครับ พวกนี้มันคิดได้จั่งใด น้องก็ออกมาเว้านะครับว่า ที่แรกก็บ่อยากมาเว้าดอกครับ เรื่องแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันก็คงสิทนบ่ไหวอีหลีล่ะครับ น้องถึงได้มาโพสต์ข้อความนะครับเนาะ มีแต่คนว่าบ่แม่น เอฟ ซี น้องนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ต้องรักน้อง แล้วก็บ่มาคอมเมนต์ แล้วก็เฮ็ดให้น้องบ่สำบายใจแบบนี้ แต่ก่อน เอฟ ซี แยกออกสามประเภทนะครับ รักน้องอุ๋งอิ๋งสุดโต่ง แล้วก็จะไม่ให้น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงคู่กับไผ หรือใครมาทายน้องพวก เอฟ ซี ปสดพวกนี้จะคอมเมนต์ว่าจะมาเกาะน้อง เพื่อคนดูเยอะ ผมเห็นแบบนี้มาบ่อยแล้ว พวกสุดโต่งแบบนี้ทำให้ เอฟ ซี สาวน้อยทะเลาะกัน แล้วก็บ่ว่าสิเป็นการไลฟ์การแสดงดราม่าตลอดทุกไลฟ์เห็นจนเบื่อ บางคนก็ว่าเหนื่อยใจแทนเนาะครับเนาะ เห็นแบบนี้แล้ว โอ้โห สร้างผลงานมาดีคักแล้ว แต่มาเจอแบบนี้ มันสิเป็นจั่งใดล่ะครับ คนเฮานะครับ ส่วนสิสร้างผลงานเพลงแต่ละเพลงได้นี่ บ่แม่นว่าง่ายๆนะครับ บ่แม่นว่าทำมื้อเดียวแล้วมันแล้ว ต้องคิดโปรเจกต์ตรงนั้นตรงนี้นะครับ ต้องมีการวางแผน เพราะฉะนั้นนะครับ เฮาควรให้กำลังใจ บ่ต้องมาเว้าบั่นทอนจิตใจกันแบบนี้หรอก แม่นน้องนัทนะครับก็ไปตอบคอมเมนต์ว่าครับพี่ แต่ว่าความรู้สึกจริงๆแล้วนะครับ มันก็คงมีคักอยู่เด้ครับ หรือว่าแฟนคลับผู้ใดว่าบ่มีครับ บ่มีความรู้สึกบ่ คนที่เว้าให้เจ้าของแบบนี้แหม ผมว่านะ มันบ่ถูกบ่ควรหรอกครับ แม่นสิจริงหรือบ่จริงก็ตามนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าดังคักแล้ว แล้วก็ได้เป็นนางเอกแล้ว มันเป็นหยังครับ มันเป็นบ่ได้บ่ ผมบ่เข้าใจนะครับว่า เป็นหยังท่านถึงคิดแบบนี้ แม่นสิท่านรอฟังน้องอุ๋งอิ๋งผู้เดียว ท่านก็รอบ่จำเป็นต้องออกมาเว้าในเชิงเสียหายดอกครับ คิดว่าดีบ่ครับ ที่ท่านเว้าแบบนี้ ท่านน่ะ แสดงตัวออกมาโลดครับ ว่าท่านเป็นผู้ใด บ่ต้องหลบๆซ่อนๆนะครับ นักเลงจริงนี่เปิดหน้าออกมาโลดครับว่าโตเจ้าของเป็นคนเว้า แล้วท่านสิรับได้บ่ถ้ามี เอฟ ซี ของน้องนัทไปว่าท่านบ้าง ท่านยอมรับได้บ่ว่า ถ้าเพิ่นว่าแล้ว ท่านสิรู้สึกโมโหหรือบ่ ถ้าท่านบ่เห็นบ่เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง ท่านนี่ถือว่าบ่ว่าอยากว่าดอกครับว่าท่านนี่แย่มาก ที่คิดแบบนี้ คิดอกุศล เป็นหยังล่ะครับไผสิบ่อยากให้เพลงตัวเจ้าของดัง ผมถามแหน่แม่นไผก็ตามนะครับ เป็นศิลปินก็ต้องอยากให้ตัวเจ้าของดัง แล้วก็ฮู้จักกัน แล้วเป็นหยังจั่งสิเอามาถ่าย เอ็ม วี บ่ได้เป็นหยังสิให้เอาผู้ใดครับ ท่านมีความคิดอยากเสนอผู้ใด ท่านคือบ่คอมเมนต์ไปส่วนตัวโลดอยากฮู้อยู่เด้ครับว่าเพิ่นสิให้ไผเป็นนางเอก เอ็ม วี การเฮ็ดหยังนะครับ ต้องประกอบหลายๆส่วนเข้าด้วยกัน มันถึงสิประสบความสำเร็จบ่แม่นว่าคิดสิเฮ็ดจั่งใดทำแบบใด โดยที่บ่มีโปรเจกต์ โดยที่บ่มีแผนงาน โดยบ่มีกุนซือในการเฮ็ดเพราะเพิ่นก็วางตัวไว้แล้วนะครับว่าสิให้น้องมาเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วเป็นหยังครับบ่เข้าใจคือกันนะครับเด้อหรือ FC ผู้ใดท่านคิดว่าจั่งใดแน่ครับ เอา FC น้องนี่แหละครับ เอาตัวจริงโลดคิดว่าแบบใดครับ หรือว่าน้องบ่เหมาะสมบ่ว่าสิมาเป็นนางเอก เอ็ม วี เป็นหยังคือคิดแต่แบบว่าต้องมาเกาะน้องตลอดแท้น้องดังก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกล่ะครับ โปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์มันมีการคิดหรือว่าวางแผนไว้แล้วนะครับเนาะก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะโปรเจกต์ทุกโปรเจกต์มีการลงทุน แล้วก็ต้องให้มันประสบความสำเร็จตัวครับเฮ็ดบ่ประสบความสำเร็จผู้ใดสิอยากเฮ็ดล่ะครับ ฝากนะครับ FC ตัวจริง ซอยกันดันน้องนะครับ ขอบคุณครับ